ชอบจริงๆเลยอะพวกแบบว่าโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้อะไรเก่าๆอย่างเงี้ยเวลาไปซื้อเนี่ยต้องแบบขอแบบมีแบบอายุเกิน50 ปีไปแล้วไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบมากเวลาแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย
antique หน่อยใช่ไหมคะเป็นแนว่แบบว่า
เออใช แนวเหมาะกับอายุตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพี่หน้าละตัวเองชอบไหม
เลิศเลิศ
เพลินไปหมดเลยตัวเอง
อุ๊ยตายละสวัสดีคุณผู้ชมก่อนตัวเองรายการมาแล้วสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหมต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงผู้หญิงกำลังเพลิดเพลินกับการอ่านนิตยสารมาก
มากค่ะ
ใช่ คือเรานี่จะติดกับนิตยสารกันเลยนะแต่แต่ละ
ใช่ไหม
ใช่
คนอาจจะหลายรูปแบบพี่แกอ่านเลยนะคะ
พี่เกดชอบอ่านบ้านและสวน Home and Decor อะไรอย่างเงี้ยชอบแต่งบ้าน
บ้านและสวนแนวแบบ สวนอะไรเงี้ย ส่วนของปูเหรอคะ แบรนด์ไหนอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะแต่หน้าปกก็เป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะ
โอ๊ยตาย
นะคะ
ไหนให้พี่นีน่าดู
เป็น
น้อง
บ้าง โอ
ไงคะ
สาวพี่ชัดเจ้น
ยืมต่อ
ถ้า <laughs> หน้าปกแบบนี้โอเคอยู่
เออ นี่ค่ะ
พี่หน้าเราตัวเอง
Her World ผู้หญิงกับนิตยสารนี่คู่กันนะ
อ๋อ
หยิบแล้ววางไม่
ใช่ไหม
ใช่
ลง
โอ้เนาะ
ค่ะ
แต่ปูเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนิตยสารอะไรนะคะมีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมือนอย่างแรกเลยเปิดเข้าไปแล้วก็พลิกขอดูก่อนเลยเ
ค่ะ
คือ
ดี๋ยวให้ดูดูดวงค่ะ
อ๋
ใช่
จริงหรือ
อ
พลาดไม่ได้
เปล่าเป็นเหมือนกันไหมคะ
เป็นค่ะ
นี่อย่างเล่มนี้เนี่ยก็จะมีปูจะรู้เลยเปิดมาท้ายเล่มเจอแล้วแล้วเราจะพลิกมาทีเดียวไปหลังเล่มเลย
ค่ะ เออ
พอดูแล้วเราพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูอย่างอื่นได้แต่ถ้าเกิดไม่พอใจวางเลย
ใช่ไหม หมาเห่า
นั่นแล้วว่าแต่น้องสาวเรา
หมามา
นั่นไง
นี่สวัสดีค่ะไม่ใช่คน
เอาอ๋อเหรอโอเค
นี่
อะไรอะไร
อะไร
อะไรดวงอันเนี้ย
อะไร นั่นไงเห็นไหมบอก
เหรอ
อันนี้ตรง
แล้ว
เอาอ่านเลยอ่านเลย
มากเลย เรื่องรักใครมีมาผัวผันไม่ขาด
เออ
มันตรงอย่างนี้
เหรอเหรอ
ตรงไหมแม่นไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โหรบกวนความสงบสุขได้คำพยากรณ์นี้ไม่เว้นแต่ท่านที่มีครอบครัว
นี่กำลัง
พี่
อ้าว
คุย
เดียวกัน
กันอยู่นี่ก็ดูดวงมาเลย
ชอบมากเมื่อกี้เข้าห้องน้ำเลยแวะนั่งอ่านซะหน่อย
อะไรดิ ไหนนี่หนังสืออะไรเนี่ยหนังสืออะไร
มีคู่สร้างคู่สมเขาบอกว่าแม่นมากค่ะ
อ๋
เออใช่แม่น
หรอ โอ
อ
จริงๆ
้
สวัสดีด้วยค่ะสวัสดี
แม่นอยู่
สาธุสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าเด่น
ะ
อ๋อเขาบอกยังไงนะผู้ชายจะมีมาพัวพันไม่ขาดสาย
มากนะเรื่องคู่สร้างคู่สม ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้มีนัวเนียบ้างไหม
ยังไม่ทันได้นัวเนียค่ะ
อ๋อแค่พัวพันอยู่โอเค
ใช่
พัวพันแต่ว่าคือไม่ได้แบบได้จริง ๆ เลยสักคนไง
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้แบบว่าได้เรื่องสักคนใช่ไหม
ใช่หุยชอบจังเลยอ่ะ
อะไร
ดูดวงเนี่ยมันเพลินเพลินอ่านไปเข้าห้องน้ำไปแล้วแบบโอ้โหโชคลาภเป็นระยะระยะโอ้โหเลิศ
เชื่อเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ชอบดูดวงนะคะทีมงานของเราค่ะไป survey ไปถามผู้หญิงแบบว่าทั่วราชอาณาจักรเลยทุกคนชอบดูดวงเหมือนกันใช่เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีใครบ้างค่ะ
เคยดูดวงหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
แล้วเขาทักว่าดีหรือไม่ดีตอนนั้น
บอกว่าแฟนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เนาะให้เลิกเลย
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วเราเลิกไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมไม่เชื่อเขาล่ะเขาบอกให้เลิกนะ
ก็คือเขาดีอ่ะ <laughs> ก็เราพิสูจน์ได้ว่าเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องการเงิน
เรื่องการเงินทำไมเราถึงถามเรื่องการเงินอ่ะ
ก็อยากรวยอะค่ะ
ใช่ก็น่าจะเป็นความรัก ก็มีแบบมีใกล้ๆว่าน่าจะเจอคู่ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
จะชอบดูในเรื่องของความรักเรื่องของแฟนอะไรเงี้ยว่าแบบอนาคตเนื้อคู่อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
ใช่ว่าเนื้อคู่คนที่เราอยู่ด้วยกันไปจะ อยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรื่องเรียนงานความรัก
จะถามเรื่องความรักมากกว่า
เรื่องความรักเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ย
ดูเรื่องความรัก ถามเขาว่ายังไงเนื้อคู่เหรอหรือว่ายังไงคนที่มีอยู่แล้ว
ใช่ว่าจะไปกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทั่วไปอะค่ะไม่
ความรักความรัก
ความรักใช่ไหม
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางครั้งเขาก็ถูกบางครั้งก็ไม่ถูก
ความรักทั้งนั้นความรักทั้งนั้นตามช่วงเวลานะสมหวังตามช่วงเวลา
ทำไมชอบดูความรักเหรออกหักบ่อยมั้ง ชีวิตแม่งเศร้า
แล้วพอดูปั๊บเราหายเศร้าไหมอะ
เครียดกว่าเดิม
เขาแนะนำเรายังไงบ้างคะ
เขาแนะนำเรายังไงหรอเขาบอกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
จริงเหรอ เราเชื่อเขาไหมอะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแต่ถามว่าดูไหมดู ถามไปเนี่ยไปดูเนี่ยเชื่อกันบ้างไหมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่หรอกแต่ถามว่าดูไหม
ดูส่วนใหญ่ที่ดูความรักเนี่ยบูมคิดว่านะเพราะว่าถ้าการงานหรือว่าอะไรต่างๆมันทำด้วยตัวเราเองได้แต่ความรักอ่ะมันมีตัวแปรสองคนไง
อ๋อมันเลยเป็นหนักที่ความรัก
นี่คิดเองนี่วิเคราะห์หมดเลยนะเนี่ย
นี่คิดเองวิเคราะห์เสร็จลองมาฟังไหมคนหนึ่งนะคะเขาเคยเขียนไว้ by e team เราขอยกข้อมูลนี้มานะคะ e team เขียนไว้ว่าทำไมคนเราถึงชอบดูดวงกันนักและเขาแยกเลยค่ะว่าทำไมผู้หญิงชอบดูดวงมากกว่าผู้ชายแล้วทำไมชอบดูเรื่องความรักด้วยเดี๋ยวพี่เอกจะไล่ไปทีละ step นะคะเขาบอกว่า ใครบ้างล่ะที่จะไม่ชอบดูดวงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงแล้วสาเหตุที่คนเราชอบดูดวงนั้นอย่างรากลึกลงไปถึงแก่นของความเป็นมนุษย์วิเคราะห์ถึงขนาดนี้เลยนะคะไม่ว่าใครหน้าไหนยากดีมีจนชนชาติศาสนาหรือเพศอะไรตราบใดที่เป็นมนุษย์สิ่งที่เราต้องการที่สุดคนเขียนบอกคือความแน่นอน ไม่ว่าใครต้องการความแน่นอนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะความแน่นอนต้องการที่สุดเพราะฉะนั้นคนเราชอบดูดวงเพราะการดูดวงตอบโจทย์เรื่องนี้คือเพิ่มความแน่นอนให้กับชีวิต
รู้สึกมั่นใจไง
ใช่ไหมแบบอะไรที่เคยสงสัยอะไรที่อยากรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงคู่ชีวิตจะเป็นแบบไหนปีหน้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าจะรวยเป็นล้านตอนอายุเท่าไหร่เหล่านี้คือความที่ไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นในชีวิตแต่พอไปดูดวงปุ๊บถ้าหมอดูตอบเราได้ว่าอ๋ออีก5ปีจะรวยนะรวยเพราะว่าทำงานค้าขายกับต่างประเทศอ๋ออีก2ปีจะเจอเนื้อคู่แล้วก็จะไปเจอกันในที่ที่สมควรจะเจอคือมันกว้างมากที่สมควรจะเจอที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ารู้สึกดีไหมอีก2ปีเจอเนื้อคู่เพราะฉะนั้นช่วง2ปีนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนและอะไรชิวๆได้เลยเห็นไหมเหมือนหมอดูตอบโจทย์ความแน่นอนให้
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนเขียนบอกอีกนะคะบอกว่าสังเกตได้ว่าเดิมทีนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในตัวก็คือความกลัวและสิ่งที่เป็นพื้นฐานของความกลัวมากที่สุดคือกลัวความไม่แน่นอน
ใช่
จริง
ใช่ไหมพอกลัวความไม่แน่นอนปุ๊บการตอบโจทย์ของการดูดวงจึงชัดเจนมากขึ้นความไม่แน่นอนเนี่ยมันไปกังวลเรื่องอะไรบ้างมันกังวลเรื่องความเป็นทุกข์ความหวาดกลัวความสูญเสียทั้งหมดเลยแล้วสิ่งเหล่านี้เรารู้สึกว่าเราควบคุมมันไม่ได้แต่พอดูหมอดูปุ๊บหมอดูบอกปุ๊บว่าจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะคุมมันได้ เหมือนการรู้อนาคตนะคะคนเขียนยังบอกต่อไปว่าถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องความกลัวความไม่แน่นอนนั้นเปรียบเหมือนกับแสงไฟที่ทำให้ทุกอย่างเห็นชัดมากขึ้นเช่นในห้องมืดๆของคุณห้องนอนห้องแบบเปิดเข้าไปใหม่ปุ๊บห้องนอนมืดมากไม่เห็นเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนแค่เราเปิดไฟปุ๊บทุกอย่างสว่างเห็นหมดเลยว่าตรงไหนเป็นอะไรวางตรงไหนรู้สึกสบายใจ
รู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัยละ หมอดูหรือการดูดวงให้เราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะฮะทีนี้ เขาก็เขียนต่อไปอีกว่าทำไมผู้หญิงจึงชอบดูดวงกันนักเพราะผู้หญิงมีความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในตัวเองแล้วกลัวเรื่องนี้มากกว่าผู้ชายในขณะที่นิสัยผู้ชายกลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะถ้าทายกันจริงๆหรือดูกันจริงๆผู้ชายชอบความเสี่ยงเห็นไหม เล่นเกมอะไรที่มีความเสี่ยงกีฬาอะไรที่เป็นความเสี่ยงผู้ชายกลับชอบเพราะฉะนั้นผู้ชายจะไม่ได้กลัวเรื่องความไม่แน่นอนเพราะเขาก็ชอบความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ผู้หญิงต่างหากที่กลัวความไม่มั่นคงในชีวิตกลัวความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นผู้หญิงจึงรู้สึกว่าการแต่งงานเป็นการตอบโจทย์ที่แน่นอนของชีวิตว่าถ้าแต่งงานแล้วนั่นแปลว่าฉันก็จะมั่นคงแล้ว
ไม่จริง
แต่นี่คือการวิเคราะห์ว่าผู้หญิงเลยชอบดูดวงเห็นไหมใช่ไหมลึกๆใช่ไหมแต่ผู้หญิงที่ทำงานได้เองอย่างเงี้ยหรือพวกผู้หญิงบ้าทำงานจะรู้สึกว่าไม่จริงหรอก การแต่งงานไม่ใช่ความมั่นคงหรอกแต่การทำงานต่างหากใช่ไหมนี่คือคนทำงานไงคะทีนี้การดูดวงก็เลยไปโป๊ะเช็คกับการดูดวงเหมือนกับการให้ความแน่นอนวันละนิดวันละนิดทำให้ผู้หญิงหรือคนที่ชอบดูดวงรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายและเบาสบายขึ้นทีนี้เขาบอกว่า เราลองเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
การที่เราจะคิดว่าเราต้องคอยเปิดไฟอยู่เรื่อยๆเพื่อให้เห็นความสว่างแล้วก็เห็นทุกอย่างชัดขึ้นเหมือนกับเห็นความแน่นอนชัดขึ้นคนเขียนบอกว่าลองเปลี่ยนใหม่ไหมเราลองมาฝึกอยู่ในความมืด
อืม
แทนที่จะต้องแบบคุ้นชินกับการเปิดไฟแล้วอุ้ยเห็นอันนั้นเห็นอันนี้เห็นอันนี้รู้สึกสบายใจในความแน่นอนแต่ลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนว่าเราลองก้าวไปในห้องมืดๆอยู่กับความมืด
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ความมืดนั้นว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม
ดีกว่าไหม
ค่ะ
อืม
จะได้ไม่ต้องวิ่งตามไปหาหมอดูดูดวงตลอดเวลา
เพราะชีวิตก็คือความไม่แน่นอนป่ะคะ
อืม
ถูก
เออ
แน่นอน
เราไปยึดติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกข์ไง
โอ้ยนี่เหมือนคน
ใช่
ผู้ตายละ
ปฏิบัติธรรมเลยนะคะ
แต่ไม่นะคะไม่ใช่หรอก
นี่ มีคนส่งมาบอกว่าอะไรนะดูก่อนหวยออกค่ะ
อะไร
เออ
ดูก่อนหวยออกขอโทษนะคะพูดเรื่องหวยก็ดีแล้วนะคะรู้ไหมคะว่าหอวยหวยเนี่ยมันย่อมาจากอะไร
อะไรบ้างคะ
อะไรคะ
หอหีบตัวแรกหายนะ
ค่ะ
เออ
วอแหวนตัวที่สองวอดวาย
เออ
ค่ะ
และยอยักษ์ตัวที่สามคือยับเยินค่ะ
เออ
นั่นคือคำย่อของคำว่าหวย
เออ
หายนะวอดวายและยับเยินถ้าคุณเล่นต่อไปคุณก็เจอมันแน่
ส่วนใหญ่จะเสีย
เออ
ๆเสียสิ
ใช่
ไม่มีใครได้เลยน้อยมากอ่ะมาพูดถึงเรื่องดวงต่อเพราะฉะนั้นขอ
ค่ะ
SMS ไหมผู้หญิงชอบดูดวงเราไม่ว่ากันแต่ว่าขอให้รู้ว่าดูเพราะอะไรแล้วก็สาเหตุที่ดูเพราะคนเขียนบอกว่าเรากลัวความไม่แน่นอนแต่ก็อยากรู้จากคุณผู้ชมจริงๆค่ะว่า1ผู้หญิงดูดวงเรื่องอะไรกันคะแล้วทำไมถึงชอบดูส่ง
ค่ะ อืม
SMS มาบอกกันหน่อยนะคะ
อื
เออ
ดูว่าสามีมีกิ๊กไหม
ม ใช่
อันนั้นต้อง
SMS
มีไหม
ดูตามเสื้อผ้านะคะไม่ต้องดูดวงค่ะดูตามเสื้อผ้ามีกลิ่นอะไรหรือเปล่ามีรอยลิปสติกนี้
มาเลยเมื่อกี้ SMS
อ๋อสามีมีกิ๊กใช่ไหม
มันดูไม่ได้ของแบบนี้
ขอโทษ อันนั้นนะปล่อยเขาไปเถอะ
เนาะ
ถ้าใจเขาจะรักไปทางนั้นนะปล่อยเขาไปเถอะ
ค่ะ
นะคะเตือนภัยกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะคุณตำรวจจากสน.ปทุมวันออกมาเตือน
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามีกลุ่มคนเนี่ยนะคะออกตระเวนแล้วก็พอเจอเด็กนักเรียนนะคะเลิกเรียนมาแล้วเนี่ยก็จะชักชวนบอกว่าเชิญลองผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราผลิตภัณฑ์ที่เขาเชิญชวนให้เด็กๆลองเนี่ยนะคะจะมีหน้าตาเหมือนลูกอมหรือว่าทอฟฟี่
ค่ะ
แล้วเด็กๆหลายคนเนี่ยก็รับแล้วก็นำไปอมด้วยแต่ว่ามีตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะนั่นคือมีนักเรียน2คนเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะ
อ๋อ
ค่ะ
รับลูกอมเนี่ยค่ะมาจากคนแปลกหน้าทีนี้ก็ใส่ปากอมไปแล้วแต่ใส่ปากอมไปแล้วเนี่ยยังไม่ทันเกิดอะไรขึ้นนะคะยังไม่เกิดอาการอะไรขึ้นเลยแต่ว่าเกิดกลัวขึ้นมาก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
อืม
โทรไปหาอาจารย์ที่โรงเรียน
ค่ะ
ปรากฏว่าอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยรีบมาพบเด็กๆเลยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือทันพอดี
แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็โชคดีไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณตำรวจฝากมาบอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายครั้งดังนั้นเด็กๆทั้งหลายนะคะถ้ามีใครยื่นผลิตภัณฑ์ที่มีหน้าตาคล้ายๆลูกอมให้หนูลองอมอย่ารับ
อ๋อ อื
เพราะว่าอาจจะมียาบ้าหรือว่าอาจจะมียาสลบเขาอาจจะลักพาตัวเราไปก็ได้
ม อืม
หรือว่ามอมยารูดทรัพย์หรือว่าเรียกค่าไถ่เราก็ได้เราไม่รู้นะคะเราก็ต้อง
ค่ะ
โอ้โห
ป้องกันเอาไว้ก่อน
คนสมัยนี้
จริง
เนาะนะคะอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นเรื่องที่พูดถึงกันในโลกไซเบอร์นะคะหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมาพักใหญ่แล้วมีเรื่องราวตัวอย่างของการมอมยารูดทรัพย์เรื่อง
เนาะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ของที่แท็กซี่เนี่ยนะคะเอามือไปอังที่แอร์
อืม
เออเออ
แล้วก็มีแบบว่าก๊าซกลิ่นแปลกๆมาถึงผู้โดยสาร
ค่ะ ใช่
ดมไปก็เกิดอาการมึนๆงงๆบางคนบอกว่าหมดสติไปเลย
มึน
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ รายการของเราก็ไปสัมภาษณ์คุณหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท
ค่ะ
เราไปฟังดีกว่าว่าคุณหมอท่านให้ความรู้กับเราว่าอย่างไรบ้างนะคะ เราไปสัมภาษณ์ขอความรู้จากนายแพทย์คำนวณริสุขุมานอายุรแพทย์ประจำแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทท่านให้ความรู้กับพวกเรานะคะว่า เรื่องของการป้ายยารูดทรัพย์ยาที่ป้ายทำให้คนรู้สึกสลบได้ทำให้รู้สึกมึนงงแล้วก็สลบได้ คุณหมอเขาบอกว่าไม่มี ถ้าป้ายแล้วสลบได้ก็ดีสิ
อ้าว
เวลาผ่าตัดคนไข้ก็แค่ป้าย <laughs> คนไข้ก็สลบแล้วไม่ต้องทำการฉีดยาสลบสิ
เออ อ่า
คุณหมอบอกว่ายาแบบนี้ไม่มี
ค่ะ
แต่ที่หลายๆคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยถูกคนเขาหลอกนะคะ หลอกเอาทรัพย์ไปได้นะคะ หรือว่าหลอกให้ทำอะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องของการจะใช้จิตวิทยาหลอกล่อกันมากกว่า แต่คุณหมอบอกว่าอย่าลืมนะ เรื่องของน้ำดื่มอันนี้ต้องระวังเพราะว่ามีจริง เขาอาจจะเอาอะไรใส่ในน้ำดื่ม แล้วเราดื่มแล้วเนี่ยมีผลต่อระบบประสาทของเราอาจจะทำให้เรารู้สึกมึนงงหรือว่าสลบได้
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ดังนั้นต้องระวังมากๆ ถ้าเกิดคนแปลกหน้าเนี่ยนะคะ เอาน้ำนะให้คุณดื่ม
ค่ะ
หรือว่าเวลาคุณไปเที่ยวที่ไหนก็ตามกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ขออนุญาตลุกขึ้นไปห้องน้ำทั้งกลุ่มอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วกลับมามาดื่มน้ำเดิมที่ตัวเองเนี่ยทิ้งไว้ แล้วก็ไม่ได้มีใครเฝ้าให้ อันนี้ต้องระวัง
จริง
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของแท็กซี่มอมยา หลายๆคนเนี่ยทุกคนเคยได้ยินเรื่องแบบนี้หมด
อืม
ค่ะ
ว่านี่แท็กซี่นะพี่เอาแบบว่ามือของเขาเนี่ยไปอังแถวแถวแอร์แล้วหนูก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่รู้กลิ่นแปลกๆออกมาหนูก็รู้สึกมึนๆงงๆแล้วก็หมดสติไปเลย คุณหมอบอกว่าไม่จริง
ค่ะ อืม
ยาแบบนี้เนี่ยไม่มี เพราะว่าถ้ามีเนี่ยนะคะแท็กซี่ก็ต้องสลบไปด้วยแล้ว
อืมเพราะว่า
ถูกไหมเพราะ
อ๋อ
แอร์มันอยู่ใน
ว่าแท็กซี่ก็อยู่ในรถเหมือนเราแท็กซี่ก็ขับรถต่อไม่ได้หรอก แล้วคุณหมอบอกว่ายาในลักษณะที่
ค่ะ
ให้ระเหยออกมาทางอากาศแล้วให้เราสลบเนี่ยกว่าเราจะสลบได้เนี่ยนะมันต้องเป็นปริมาณที่มากจริง ๆ
อ
สิ่งที่คุณหมือคิดก็คือเป็นเรื่องของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของรถเนี่ยแหละเครื่องยนต์ของรถที่ไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็รั่วซึมเข้ามาทางใดทางหนึ่ง
ม ค่ะ
ก็ทำให้เราเนี่ยสูดเข้าไป ก็ทำให้เรารู้สึกมึนๆงงๆและนี้หลาย ๆ คนก็บอกว่าคุณหมอคะแล้วทำไมคนขับไม่มึนไม่งงกับเรา คุณหมอบอกว่าเขาสูดบ่อย
อืม อื
ร่างกายเนี่ยเกิดการปรับ
มปรับตัว
ก็เลยชินแล้วก็ไม่เป็นอะไรไม่รู้สึกมึนไม่รู้สึกงง เชิญฟังเสียงคุณหมอเลยค่ะ
อืม
ในทางการแพทย์เนี่ย คงเป็นไปได้ยากเพราะว่ายาจะเข้าทางผิวหนังเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็ใช้เวลานาน คือไม่ใช่ป้ายปุ๊บแล้วจะมีอาการเลย นะเพราะว่าเวลายาเข้าผ่านทางผิวหนังเนี่ยมันก็ต้องดูดซึมเข้าไปผิวหนังก็ดูดซึมยาค่อนข้างยาก นะเพราะฉะนั้นคงเป็นไปได้ยากที่เขาจะป้ายยาแล้วเราจะ รู้สึกมึนงงหรือว่า หมดสติไปเนี่ย นะก็ในทางการแพทย์ถือว่า เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะเพราะขนาดยาสลบเนี่ยยังต้อง เป็นยาฉีดเข้าไปยา ที่เขาสามารถจะ เราจะสูดดมเข้าไปจน มีอาการหมดสติมึนงงเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มของ ยาสลบหรือ ว่ายาเสพติดเนี่ยก็ต้องใช้ยาปริมาณสูง
ค่ะ
ค่ะ
ก็รับความรู้จากคุณหมอไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าเวลาออกนอกบ้านหรือว่าขึ้นรถขึ้นราจะไม่ระวังตัวยังไงเราก็ต้องระวังตัวจะให้ใครมาแตะมาโดนมาอยู่ใกล้เรานะคะใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รัศมี2เมตร3เมตรอันนี้เราก็ต้องระวังเอาไว้ก่อน
จริง
ใช่
นะคะ
เนาะ
นะคะ
ถ้าไม่ใช่สามีไม่ใช่แฟนก็แบบเฮ้ยอะไรคะเขาเข้ามาทำไมคะเข้ามาทำไมคะคุณอยู่ตรงนั้นเลยคุณอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
อะไรคะ
อันนั้นก็ผวาเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
คือเขาอาจจะแบบ คือเขาอาจจะแบบว่าต้องไปอยู่ใกล้จริงๆเพราะที่มันจำกัดหรืออะไรแบบนั้นก็มี
ในลิฟต์
เออใช่ไหม
ก็เข้าใจ
ออกไปอย่าออกไปอย่าเข้ามาใกล้ดิฉันค่ะ
ดิฉันเป็นโรคค่ะอย่าเข้ามาใกล้
ไม่ได้
คือตราบใดที่เราระวังตัวเขาจะดูออก
มันไม่ได้ ค่ะ
จริง
ไม่ใช่เดินไปเนี่ยแหมใส่หูฟังอันบัลล่มเลยกดโทรศัพท์แบบว่าถือกระเป๋าล่องลอยอะไรอย่างเงี้ยมัน
นะถูก
เนาะ
เป็นอะไรที่แบบล่อเหยื่อมากๆค่ะ
ใช
ใช่เมื่อ่กี้พี่เนน่าพูดมาเรื่องเนื้อคือเรื่องของการใส่ยาลงไป
ค่ะ
อืม
นะคะในเครื่องดื่มของเราเราเห็นในละครบ่อยมากนะ
ค่ะ
เออ
คะตัวร้ายนะคะไม่จำกัดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะบางทีผู้หญิงร้ายก็มีมอมยาผู้ชายใช่
อืม
เออ
ไหมคะแต่ว่าส่วนใหญ่ในสังคมเราเนี่ยผู้หญิงจะโดนนะคะเพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นบางทีเป็นเพื่อนกันเองก็มีนะคะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รับรักเขาเขาเลยจัดการเลยทีนี้ทำยังไงดีล่ะเราไม่รู้นะว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงไอ้น้ำที่เราดื่มเนี่ยนะคะมันมียาหรือว่าใส่สารอะไรลงไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็มีการคิดค้นขึ้นมาง่ายๆเลยนะคะน้ำยาล้างเล็บ
อ๋อเหรอ
น้ำยาทาเล็บสิเป็นยาทาเล็บนี่แหละแต่ไม่ใช่ยาทาเล็บทั่วไปนะคะไม่ใช่กลับบ้านไปเอายาทาเล็บมาแล้วก็ลองหยดพอเปลี่ยนสีปุ๊บ
อ่า
ดื่มจ้าไม่ได้
ไม่ใช่นะคะอันนี้จะโดนน้ำยาทาเล็บนั่นแหละค่ะทำพิษเราเองนะคะเพราะว่าอันนี้คือเขาทำขึ้นมาพิเศษนะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะ
เออ
ค่ะ
คะก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าภัยมันเยอะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนี่ต่างชาติทั่วโลกเขาก็โดนเหมือนกันหมดเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมีนักศึกษาคิดค้นขึ้นมานะคะสำหรับน้ำยาทาเล็บป้องกันภัยเนี่ยนะคะก็ใช้ง่ายๆเลยก็คือพอมันหยดลงไปเนี่ยถ้าเกิดว่า ยามันเปลี่ยนสีนะคะหรือว่าเครื่องดื่มเปลี่ยนสีนะคะก็แสดงว่ามียาอยู่แล้วนะมียาอยู่ในเครื่องดื่มของเรานี่แหละคุณรีบลุกไปเลยนะคะหรือว่าหาวิธีป้องกันตัวเองในรูปแบบต่างๆเนี่ยขวดมันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้เลยนะคะหยดเข้าไปนิดเดียวแค่นั้นแหละ
ค่ะ อ่า ค่ะ
จริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทาเล็บได้จริงหรือเปล่านะไอ้น้ำยาตัวเนี้ยมันคงอาจจะในรูปแบบของแพคเกจจิ้งนี่มันเหมือนน้ำยาทาเล็บมากกว่านะคะแต่ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีนะ
โอ้ไม่ได้หรอก แพ็กเกจจิ้ง
อืม
เดี๋ยวรอก่อนนะเข้ามาในบ้านเราก็ดีเหมือนกันนะเราก็พกกันไปเลยติดตัวง่ายๆ
เนอะ ใช่ ป้องกันตัว
ใช่นะคะ
ง่ายๆดื่มจากขวดที่แบบว่าเพิ่งเปิดมาใหม่ๆอะไรแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยอะไร
นั้น
ใช่
เนาะ
ดีสุดใช่
หรือว่าไม่
ไปเข้าห้องน้ำในแป๊บเดียวอ่ะ
ต้องไปสถานที่อโคจร
อืม
ใช่
ถ้าไปปุ๊บก็อาจจะเจอได้นะคะก็เป็นการ
ค่ะ
ไม่ไปเลยเหรอ
ระมัดระวังตัว ไปบ้าง
ไปบ้างได้ไหม
อาทิตย์ละครั้งนะ มาเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้าค่ะใครอยากดูแลสุขภาพนะคะรักษาได้หลายโรคเลยนะคะใครที่หัวใจเต้นผิดปกตินะหรือว่าเป็นหวัดเป็นไข้นะคะอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีหนึ่งเครื่องดื่มค่ะมาแนะนำนะคะแล้วก็สรรพคุณเนี่ยดีมากๆนั่นก็คือขิงนั่นเองนะคะใครที่อยากทราบติดตามให้ดีค่ะ
น้ำขิงเหรอ
น้ำขิงช่วยได้หมดเลยสวยงาม
ขอบอกว่า สาวๆที่ชอบทานฝอยทองเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามรักสนุกและรักเพื่อน